สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเล็งคว้าดีบาล่านะครับแทนเอ็มบัปเป้นะครับถ้าเอ็มบัปเป้ย้ายทีมนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผมทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยต้องการได้ตัวเปาโลดิบาล่านะครับกองหน้ายูเวนตุสนะมาร่วมทีมหากต้องเสียเอ็มบัปเป้ครับในช่วงซัมเมอร์นี้ มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่เอ็มบัปเป้เนี่ยจะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับหลังจบฤดูกาลนี้นะครับเนื่องจากสัญญาปัจจุบันกำลังจะสิ้นสุดแล้วนะครับหากไม่มีอะไรพลิกโผเนี่ยก็น่าจะย้ายไปร่วมทีมราชาชุดขาวนะเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของลาลิกาสเปนเรานะครับ ขณะที่ดิบาล่าครับกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสเหมือนกันนะครับและตอนนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมเลยนะครับทั่วยุโรปโอ้โหแย่งวงชิงลายเซ็นนะครับไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับตราหมีนะครับสเปอร์นะครับโรม่านะครับโอ้โหแมนยูก็จะเอานะครับ เปแอสเชครับมองว่าดิบาล่าครับเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมครับเพราะกำลังจะหมดสัญญาเช่นเดียวกับเอ็มบัปเป้นะครับขณะที่เลโอนาร์โดนะครับผู้อำนวยการของสโมสรเนี่ยก็ชื่นชอบและติดตามผลงานของดาวยิงอาร์เจนตินนะครับมานานหลายปีแล้วนะครับ ประธานสโมสรนะครับก็อยากได้เหมือนกันครับสำหรับเปาโลดิบาล่านะครับของเปแอสเชนะครับที่อยากได้ครับมองมานานแล้วนะครับถ้าหมดสัญญาก็น่าจะล่อเข้ามาอยู่ในถิ่นของปาร์คเดแพรงนะครับสำหรับ ดิบาล่านะครับในรายนี้นะครับส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็เหมือนว่าแม่เขาเนี่ยจะไปคุยกับเรอัลมาดริดนะครับในสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าเรื่องสัญญาใหม่อะไรเงี้ยครับและเอ็มบัปเป้ก็เหมือนจะเรียกร้องนะครับโอ้โหค่าเหนื่อยปีละหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับเหมือนกันนะครับที่ผมเห็นข่าวเมื่อคืนนะครับ ทุกคนคิดว่าไงครับถ้าตัวแทนสลับขั้วนะถ้าเอ็มบัปเป้ไปแล้วเอาดิบาล่ามาทุกคนคิดว่าไงครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมทีนะครับในช่วงเช้าแบบนี้ครับ